ความอันตรายของเชื้อโรคที่อยู่บนแว่นตามีสูงมากค่ะ เพราะว่าแว่นตาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสวมใส่เอาไว้ใกล้กับอวัยวะที่บอบบางที่สุดอย่างดวงตานั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงควรทำความสะอาดแว่นตาอย่างสม่ำเสมอ วันนี้บีจะมาแนะนำเครื่องล้างแว่น MINI CLEAN Machine เครื่องนี้คือเครื่องทำความสะอาดไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ ไม่ต้องใส่ถ่าน แล้วก็มีสาย ยู เอส บี มาไว้ให้ค่ะ ใช้ทำความสะอาดได้หลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นตา คอนแทคเลนส์ นาฬิกา เครื่องประดับ แปรงแต่งหน้า และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเครื่องนี้สามารถทำความสะอาดได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา มีพลังงานสั่นสะเทือนที่รุนแรง สามารถขจัดฝุ่น คราบไขมัน หรือรอยนิ้วมือได้ดี
ฉันเองก็รู้ว่าฉันมันแย่
วิธีใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ให้เราเทน้ำลงไป ใส่แว่นลงไป กดเปิดที่ปุ่มนี้นะคะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที แว่นของคุณก็จะสะอาดแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยค่ะ ใครอยากเป็นเจ้าของเครื่องล้างแว่น MINI CLEAN Machine สามารถเข้ามาได้ที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบนนะคะ